เรียกได้ว่าวันนี้เดี๋ยวเป้จะขนกองทัพของผลิตภัณฑ์มาฝากนะคะ ซึ่ง สอง ตัวนี้เริ่มต้นที่ตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะคุณหมอ ชื่อว่า Giffarine Astaxanthin Age Defying Body Lotion นะคะ เป็น Body Lotion เนื้อที่แบบเข้มข้นเป็นพิเศษเลย
เป็นเนื้อเข้มข้นนะคะ แต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแต่ไปจะออกแนวเข้มข้น
ใช่
ดังนั้นต้องมองว่า
ค่ะ
target หรือจุดขายของคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือคนที่ต้องการลดเลือนริ้วรอยจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าป้องกันการเกิดริ้วรอย คนที่กลางคืนหรือว่าอยู่ในห้องแอร์
ใช่นอนห้องแอร์
หรือว่ากลางวันทำงานในห้องแอร์แล้วรู้ตัวว่าตัวเองผิวแห้งนะคะ
อีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Astaxanthin Age Defying Hand and Nail Cream นะคะ เป็นครีมถนอมผิวมือและเล็บ
มันเหมาะที่จะพกไว้ในกระเป๋าค่ะ แล้วก็ควักขึ้นมาทาบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
พอเราทาปุ๊บคนก็ถามว่าทาอะไรเหรอ
ค่ะ
ใช่ไหมนะคะ
ใช่ พอลองปุ๊บติดใจปั๊บ เปิดยอดปั๊บได้เลยนะคะอ่ะ มาสู่ผลิตภัณฑ์กลุ่มต่อไปดีกว่า กลุ่มนี้ขยายงานสนุกเหลือเกินค่ะคุณหมอนะคะ
ค่ะ
เป้จะขอแนะนำเอ่อเป็นเมคอัพชุดใหม่นะคะ ชุดนี้เราให้ชื่อเขาว่า Innovia ค่ะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ที่มาของ Innovia เนี่ยก็คือเรานำ Innovation หรือนวัตกรรมต่างๆเนี่ยเอามาใช้ในการผลิตเครื่องสำอางชุดนี้ค่ะ
แต่สีที่ตัวเองใช้แล้วก็แนะนำว่าท่านสามารถจำชื่อมันไปเลยนะคะ เพราะว่ามันแนะนำง่ายค่ะ คือสองสีค่ะ สี brown pink กับสีพีชค่ะ
ค่ะ แอล ไอ ศูนย์สอง กับ แอล ไอ ศูนย์หก ค่ะ
ค่ะนะคะ brown pink เนี่ยจะออกชมพูออกแต่เป็นสีชมพูที่ใช้ในชีวิตประจำวันตอนกลางวันได้นะคะ
นะคะ ค่ะ
ส่วนคนที่ออกชอบออกโทนชมพูอมส้มนิดนึงก็ทาสีพีชใครชอบสนุกสนุกก็ทาสีแดงเลยนะคะ ส่วน soft pink ซ้ายสุดเขาเรียกว่าสีเจ้าสาวค่ะนะคะ เจ้าสาวส่วนใหญ่ช่างแต่งหน้าจะให้ใช้ศูนย์หนึ่งค่ะนะคะ ถ้าใครชอบสีเจ้าสาวมันคือเป็นสีที่จะจำได้ว่าเจ้าสาวทุกคนจะทาสีเนี้ย
กลุ่มถัดไปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งเราจัดออกมาอยู่ในรูปแบบเป็นเซต นั่นก็คือเซตของแปรงแต่งหน้านั่นเองนะคะ
สวยค่ะ
จะมีทั้งหมดอยู่ หก ชิ้นด้วยกัน ถ้าถามถึงคุณภาพไม่ต้องห่วงค่ะ อันนี้คุณภาพแน่นอนนะคะเราคัดเลือก
อันนี้มาจากเกาหลีนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็มีเอ่อสองอันที่ดูแลที่ที่ใช้ในการปัดตานะคะ แล้วก็อันนี้คัดเบ้าตานะคะ แล้วก็มีปัดแก้ม ทาปาก แล้วก็คิ้ว เรียกได้ว่าครบวงจร อีกอันนึงค่ะ Bio Herbal Mouth Spray เป็น Mouth Spray ที่คุณหมอได้บอกไปว่า
ค่ะ
กลิ่นเดียวกับยาสีฟันของเรา ซึ่งเป็นกลิ่นที่ขายดีมากๆนะคะ
ที่ขายดีที่สุด ค่ะ
ก็มีเอาไว้ให้ท่านได้เสริมความมั่นใจ
หมออยากให้ท่านมีนะคะ แล้วก็จะบอกให้ว่านอกจาก mouth spray แล้วต้องพกอะไรอีกอย่างคะ ฮัลโหล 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 พกอะไรคะ แปรงฟัน โอ้ย จะไปแปรงได้เหรอ ไหมขัดฟันนะคะ นะคะ ท่านต้องมีไหมขัดฟัน สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาเกินครึ่งของนักธุรกิจเครือข่ายที่ล้มเหลว คือกลิ่นปากนะคะ
เอาละค่ะ ในกลุ่มของ Bath and Body ดูแลผิวหน้าผิวตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูแลสุขอนามัยเรียบร้อยแล้ว เรามาสู่กลุ่มที่กำลังฮือฮาเป็นอย่างมากดีกว่านะคะ
อืมค่ะสองหมื่น สองหมื่นแพ็ค สองหมื่นแพ็ค
ใช่
ในเวลาไม่กี่วันค่ะ
นะคะ ผลิตภัณฑ์นี้ชื่อว่าเครื่องดื่มกิฟฟารีนคอลลาเจน ในน้ำทับทิมนะคะ ซึ่งมีส่วนผสมหลักก็คือคอลลาเจนที่กำลังมาแรงที่สุดในปัจจุบัน
เดี๋ยวก่อนต้องบอกว่ามาจากสอง สองสองส่วนผสมหลักนะคะไม่ใช่ใส่อย่างเดียวนะ
สองผสาน ค่ะ
ที่ที่หมอจะพูดตรงนี้เพราะว่ามันจะชนะ คู่แข่งได้นะคะ คือเราใส่สองอย่าง
ค่ะ
ใส่คอลลาเจน แต่เป็นคอลลาเจนสองอย่างนะคะ
เห็นไหมคะมีสองวงกลม
ค่ะ
นะคะ เราใส่คอลลาเจนถึงสองตัวด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ตัวแรก
แพงที่สุด
อืม
แต่ว่ามีคุณค่ามหาศาลนะคะ เอส โอ พี ค่ะ
ค่ะ เอส โอ พี ตัว S ย่อมาจากคำว่าแซลมอน O ย่อมาจาก ovary P ย่อมาจากเปปไทด์นะคะ แซลมอน ovary peptide แปลเป็นไทยง่ายๆก็คือสารสกัดคอลลาเจนเปปไทด์จากเยื่อหุ้มรังไข่ปลาแซลมอน จุดที่พิเศษกว่าเนื้อกว่าคอลลาเจนธรรมดาที่มีทั่วไปไก่กาอยู่ในท้องตลาดนะคะ นั่นก็คืออันดับแรกเขาให้สารสำคัญเยอะมากๆในการดูแลผิวและก็ข้อ นะคะ สารสำคัญนี้พอดื่มเข้าไปปุ๊บวิ่งตรงไปที่ผิวและก็ข้อนะคะ ข้อที่สอง ข้อนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ เขาสามารถกระตุ้นการสร้างโกรทฮอร์โมนให้กับเราได้ โกรทฮอร์โมนคือฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์ ฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกว่า เด้งใสได้ตลอดเวลา เป็นฮอร์โมนที่ช่วยในการต่อต้านความชราต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ และเราก็ใส่ เอส โอ พี ไปถึง หนึ่งร้อย plus นะคะ
อีกตัวหนึ่งที่เราใส่ค่ะ
ใช่เราไม่ได้ใส่เพียงแค่อย่างเดียว เราใส่อีกตัวหนึ่งนะคะ เขาชื่อว่าคอลลาเจนเปปไทด์นะ อันนี้เราเขียนไปว่าเป็นคอลลาเจนเปปไทด์แต่ว่าเบื้องลึกจริงๆแล้วเราใส่เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์นะคะ ซึ่ง
เดี๋ยวเรารออย.อนุญาตคำว่าใดค่ะ ซึ่งเร็วๆนี้จะได้ค่ะนะคะ
ค่ะนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่ไปแค่ดีดเป็นจิ๋วเดียวนะคะ เราใส่ให้ถึง ห้าพัน มิลลิกรัมค่ะนะคะ ซึ่งคอลลาเจนไดเปปไทด์เนี่ยมีงานวิจัยมาแล้วว่าเขาสามารถดูดซึมได้สมบูรณ์ที่สุดนะคะ วิ่งตรงไปที่ผิวแล้วก็ข้อ ดูแลผิวและก็ข้อของเราให้ได้ดีที่สุดนั่นเองนะคะ ทีนี้เป้มีตารางเปรียบเทียบนิดนึงค่ะคุณหมอ จะเล่าเรื่องราวของวิวัฒนาการของคอลลาเจนนะคะ แต่ก่อนเราก็บอกว่าคอลลาเจนที่สกัดจากปลาเนี่ยแหละดีที่สุด ก็จะมีวิวัฒนาการของคอลลาเจนพยายามผลิตคอลลาเจนรูปแบบใหม่ขึ้นมา เขาบอกว่าคอลลาเจน hydrolysate ดีกว่า คอลลาเจนที่หั่นมาแล้วเป็นชิ้นเล็กๆ ดูดซึมได้ดีกว่านะคะ จนมาถึงวิทยาวิวัฒนาการในปัจจุบัน เขาบอกว่าคอลลาเจนที่เป็นแบบไดเปปไทด์หรือไตรเปปไทด์คือขนาดเล็กๆเนี่ยแหละค่ะ จะดูดซึมได้ดีที่สุด แล้วเอาไปใช้ในการสร้างดูแลผิวและข้อได้ดีที่สุด
หมอชี้ให้ดูในจอนะคะ คือว่าวิวัฒนาการก็คือว่าเดิมเลยเนี่ยในอดีตเลยเนี่ยนะคะ เราจะใช้โปรตีนจากปลาทะเลแล้วก็บอกว่ามันมีคอลลาเจน
ค่ะ ค่ะ
วิวัฒนาการถัดมาก็คือคอลลาเจนทั่วไปไม่พูดหรอกว่ามันเป็นอะไรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็เริ่มพูดถึงคำว่าคอลลาเจน hydrolysate คือคอลลาเจนที่ตัดโมเลกุลเป็นท่อนๆ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะนักวิทยาศาสตร์ก็ไม่หยุดยั้งเพราะเขามองว่าคอลลาเจนเป็นอะไรที่คนต้องการจริงๆ
ค่ะ
และอายุเกิน สามสิบ มันหายไปปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเขาก็พัฒนามาเป็นคอลลาเจนเพปไทด์ค่ะนะคะ เพปไทด์เนี่ยก็ถูกซอยไปเรื่อยๆจนขนาดเล็กที่สุดก็คือคอลลาเจนไดเพปไทด์นะคะค่ะ
ค่ะ เป้มีผลงานวิจัยรองรับด้วยนะคะ ในเรื่องของผิวนะคะ พบว่าอาสาสมัครเนี่ย ถ้าได้เริ่มทานเข้าไปแล้ว แล้ววัดผลด้วยเครื่องวีเซียเนี่ย ผลทางด้านผิวริ้วรอยลดเลือนลงชัดเจนมากๆนะคะ โดยเฉพาะริ้วรอยตรงมุมปากค่ะคุณหมอ
อันนี้จากคอลลาเจนค่ะเพราะว่าริ้วรอยตรงมุมปากที่ถ้าบอกกินคอลลาเจนเนี่ยรอยที่หายและเห็นชัดคือรอยจากการแสดงอารมณ์นะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าอายุสักประมาณ
นะคะ
สามสิบแปด หรือริ้วรอยเยอะๆเนี่ยจะเห็นผลชัดเจนที่สุดนะคะแต่พออายุน้อยกว่า
ใช่ค่ะ
สามสิบแปด นะคะ เราจะเห็นผลในเรื่องของริ้วรอยยังไม่ชัดเจนมากเท่าไหร่นะ แต่เราจะรู้ว่าสิว เอ้ย ผิวเราเนี่ยใสขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รูขุมขนเนี่ยจะค่อยๆเล็กลงค่ะ แต่งหน้าได้ง่ายขึ้นมากๆ
เพราะฉะนั้นพวกเราอย่าลืมนะคะหมอห่วงนิดนึงอ่ะพวกเราพอมีของใหม่ก็ลืมของเก่านะคะหมอจะบอกว่าแอสตาแซนทินเก่งเรื่องผิวนะคะแล้วก็ริ้วรอยตื้นและริ้วรอยลึกบางอันแต่ถ้าเราไม่เติมคอลลาเจนถ้าเราขาดอย่างไรก็หย่อนคล้อยและริ้วรอยจากการแสดงอารมณ์จะไม่หายไปนะคะเพราะฉะนั้นต้องใช้ทั้งคอลลาเจนและต้องใช้สารสำคัญตัวอื่นๆหมอเองหมอก็ยังทานเกรฟซีอีตลอดทานน้ำทับทิมตลอดนะคะแอสตาแซนทินหมอก็ทานวันละสามเม็ดนะคะแอสตาเซรามายหมอก็กินแล้วก็แอสตาแซนทินหมอก็ทั้งทาทั้งกินเข้าไปด้วยนะคะถามว่าทำไมก็อายุขนาดนี้แล้วอย่างไรเราก็ต้องสู้ตายใช่ไหม
ค่ะ สู้ไหมคะ
เออนะคะ
นี่ ค่ะ
นะคะเพราะว่าถ้าเราเหี่ยวเมื่อไหร่ยอดเราจะลดเมื่อนั้นนะคะ
นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์เป้ก็คงให้ข้อมูลดีๆแล้วก็อาจารย์เป้ก็จะอยู่กับเราในบูธของ แอสตาแซนทิน
at เอส โอ พีคอล
เอสเอส โอ พี ด้วยนะคะนะคะก็พบกับอาจารย์เป้วันที่สิบค่ะขอบคุณอาจารย์เป้มากนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตเสริมอาจารย์เป้นะครับในแนวความคิด อาจารย์เป้ได้เล่าให้เราฟังคุณหมอได้ให้เกียรติเล่าให้เราฟังในเรื่องของผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนคอลลาเจนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าผมอยู่บนเวทีผมก็จะเรียน พี่น้องทุกๆท่านในบ้านของเราบอกว่าผลิตภัณฑ์ เอส โอ พี หนึ่งร้อย plus Collagen Peptide ห้าพัน มิลลิกรัมเนี้ย เราจะเรียกว่ากิฟฟารีนคอลลาเจนนะครับ เราจะเรียกว่ากิฟฟารีนคอลลาเจนจะฝากให้ทุกๆท่านเรียกเหมือนเหมือนกันนะครับ คำว่ากิฟฟารีนคอลลาเจนเนี่ยหมายความว่าเป็นคอลลาเจนที่กิฟฟารีนคอลลาเจนที่คุณหมอเนี่ยจัดเป็นสูตรขึ้นมาเฉพาะสำหรับพวกเราทั้งหมดนะครับทีนี้ตัวที่สองเนี่ยที่ คุณหมอพูดถึง อาจารย์เอดอาจารย์เอดบอกว่าอยากจะมีคอลลาเจนสำหรับผู้ชายนะครับก็คือกิฟฟารีนคอลลาเจน plus zinc ทีนี้ขออนุญาตให้ข้อมูลอย่างนี้นิดนึงนะครับกิฟฟารีนคอลลาเจน plus zinc เนี่ยก็ต้องบอกบอกว่าข้างในแน่นอนมีคอลลาเจนแล้วก็มี zinc มี L-arginine มี L-ornithine มี วิตามินซีแล้วก็มีน้ำทับทิมนะครับซึ่งในกลุ่มตรงนี้จะเห็น อยู่ในกลุ่มของเครื่องดื่มซึ่งมีการโฆษณาทางทีวีหรือทางสื่อต่างๆเนี่ยมากมายนะครับ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยเช่นกันเราก็ต้องเอาสิ่งนี้เนี่ยมาอยู่ในกิฟฟารีนเช่นกันนะครับเราไปดูคุณสมบัติกันนะครับต้องบอกบอกว่า เราแน่นอนตัว ตัวคอลลาเจนเราทราบแล้วว่าคอลลาเจนเนี่ยคือโปรตีนโปรตีนชนิดหนึ่งเมื่อย่อยออกไปก็กลายเป็น หมายถึงว่าตัวโปรตีนนะครับเมื่อลงไปในท้องเรา เราทานเข้าไปน้ำย่อยเนี่ยย่อยโปรตีนออกมาก็จะกลายเป็นกรดอะมิโนฉะนั้นคอลลาเจนเนี่ยก็เป็นกรดอะมิโนเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งซึ่งเป็นแบบชนิดเปปไทด์ที่ เราที่อาจารย์เป้บอกว่าเป็นไดเปปไทด์ก็คือหมายถึงมีสองแขนไปจับกันเป็นหนึ่งโมเลกุลฉะนั้นมันเป็นโมเลกุลเล็กๆมันเป็นตัวเล็กมากเมื่อทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันดูดซึมทันทีถ้าเป็นไตรเปปไทด์ก็คือโมเลกุลมันจะใหญ่กว่าไดเปปไทด์หน่อยนึงการดูดซึมเนี่ยจะยากกว่าฉะนั้นน้ำย่อยจะไปย่อยไอ้เจ้าไตรเปปไทด์ให้เหลือไดเปปไทด์แล้วถึงจะดูดซึมเข้าไปนี่คือ paper ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เรียนพี่น้องครอบครัวเดียวกันนะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าเมื่อเราทานกิฟฟารีนคอลลาเจนเราจะได้คอลลาเจนชนิดที่เป็นไดเปปไทด์อันที่สองนะครับก็คือตัวสังกะสีเนี่ยซึ่งตรงนี้ก็เขียนเอาไว้ก็หมายความว่าตัว zinc ตัว zinc เนี่ยก็จะอยู่ในร่างกายของเรามาจากอาหารการกินที่เรารับประทานเข้าไปแล้วเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยตัว zinc ก็จะน้อยลงสังกะสีก็จะน้อยลงในขวดนี้ทั้งขวดเลยนะครับเราจะมี zinc อยู่หกมิลลิกรัมเราจะมี zinc อยู่หกมิลลิกรัม แล้วทีนี้เราก็เคยได้ยินข่าวเหมือนกันว่า zinc เนี่ย คือทานเข้าไปแล้วจะช่วยให้ไม่ค่อยเป็นสิวไม่ค่อยเป็นสิวคือหมายถึงตัว zinc เนี่ยจะช่วยเวลาเป็นแผลแผลหายเร็วเวลาเป็นแผลจะไม่อักเสบเวลาเป็นสิวสิวจะไม่อักเสบฉะนั้นลองนึกภาพดูว่าเมื่อเราทาน กิฟฟารีนคอลลาเจน plus zinc หกมิลลิกรัมเข้าไปเนี่ยน่าจะเรียบน่าจะไม่เป็นสิวถูกไหม น่าจะไม่เป็นสิวน่าไม่เป็นสิวนี่หล่อไหม ก็พูดเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่อง กาแฟต่อนิดนึงนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าอะไรที่เข้มแข็งแข็งแรงแต่ถ้าเกิดง่วงนอนซึมเศร้าก็เสร็จแน่นอนเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นตรงนี้สำคัญ Coffee Pom ต้องเรียนนะครับว่าตัว Coffee Pom เนี่ย จริงๆแล้วเป็นอะไรที่พกพาอะไรที่สะดวกแต่ผมอยากจะบอกแบบนี้นะครับว่าตัวนี้ราคายี่สิบบาทก็ พี วี นิดนึงผมไม่อยากให้มองว่ามันเป็นสินค้า เราไม่ได้นำเสนอสินค้า ไม่อยากให้พี่น้องสมาชิกครอบคนครอบครัวเดียวกันมองว่ามันคือสินค้าแต่ให้มองว่ามันคือความคิด เรากำลังขายไอเดียเรากำลังขายความคิดเรากำลังแนะนำความคิดเรากำลังแนะนำไอเดีย ฉะนั้นเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นในโลกนี้ที่เอากาแฟมาผสมกับน้ำทับทิมฉะนั้นวันนี้เราหยิบขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้หยิบเฉพาะกาแฟกับทับทิมเราหยิบขึ้นมานี่คือ innovation นี่คือจินตนาการนี่คือความคิด ฉะนั้นเนี่ยเราจะล่องลอยไปกับความคิดตรงนี้เราจะจินตนาการกับความคิดตรงนี้เราจะดื่มด่ำกับความคิดตรงนี้มันเป็นอะไรก็ได้ที่เราต้องการจะให้เป็น เราเอาไปใส่โซดามันก็เป็น coffee ปอมโซดาทานกันแล้วใช่ไหม เอาไอศครีมโปะข้างบนมันก็กลายเป็น coffee ปอมโซดาไอศครีมเห็นไหม ฉะนั้นตรงนี้มันเป็นความคิดเป็นเครื่องมือช่วยทำงานและทำให้เราเนี่ยไม่ซึมเศร้าไม่หงอยเหงาอะไรต่อมีอะไรถูกไหมทีนี้ผมข้ามเรื่อง coffee ปอมไปนะครับผมมีเวลาสั้นๆนะครับก็คือตัวน้ำมัน น้ำมันมะกอกนะครับ น้ำมันมะกอกโอริเวล่าซอสน้ำมันมะกอกปรุงรสรสไก่นะครับเพื่อให้ให้ทุกมื้อของคุณเนี่ยอิ่มอร่อยเต็มคุณค่า เออผมเรียนแบบนี้นะครับอันนี้คือคือรูปที่แท้จริง ของน้ำมันมะกอกจะเป็นแบบนี้จะอยู่ในกล่องหนึ่งกล่องจะมีหกขวดราคาขายเนี่ยเหมือนกับคุณหมอจะตั้งไว้ที่สี่สิบบาทจำนวนกี่ พี วี ไม่ทราบแต่ถ้าเกิดเป็นราคาสมาชิกเหลือสามสิบบาทนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่มีอะไรนี่ก็เป็นเรื่องของความคิดอีกเหมือนกัน สมัยก่อนถ้าเกิดสมมติหยิบน้ำมันมะกอกขึ้นมาเนี่ยหรือจะเป็นน้ำมันอะไรขึ้นมาก็มีความรู้สึกว่ามันจะไป ทานยังไงเนาะจะไปกินแบบไหนจะไปรับประทานยังไงให้มีความรู้สึกที่ ที่ทานได้เรื่อยๆทานได้ทุกวันฉะนั้นพอมาเป็นขวดนี้ปุ๊บเนี่ยมันง่ายละมันง่ายละเราก็เลยทำเป็นขวดนี้ขึ้นมา ที่บอกไว้บอกว่าจะเอาไป เนี่ยจะไปผัดไปนึ่งไปอบไปเหยาะไปหุงกับข้าวไปคลุกอาหารได้ทั้งนั้น ฉะนั้นตรงนี้ก็คือหมายความว่าวันนี้เนี่ยมีสาธิตอยู่ข้างนอกนะครับและมีทำเป็นร้านต้นแบบให้ดูว่าเออเมื่อเอาไปทำขายแล้วหน้าตามันเป็นยังไงเออตัวนี้ที่บูธที่บอกไปแล้วนะครับก็มีวางขายอยู่แล้วตอนนี้นะครับราคาซองหนึ่งยี่สิบเก้าบาทในนี้คือคุกกี้มะพร้าวกะทิกาแฟนะครับมีทั้งมะพร้าวมีทั้งกะทิมีทั้งกาแฟและในนี้ก็มีเนยด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่น้องสมาชิกหลายๆคนเรียกร้องว่าถ้าเป็นไปได้อยากจะมีขนมอะไรแบบนี้ฉีกแล้วก็ทานได้เลย ก็คง มีสาระสำคัญที่เรียนกับ พี่น้องสมาชิกครอบครัวบ้านสีฟ้าทุกๆท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกับพบกันที่บูธนะครับขอบคุณครับในวันที่สิบครับ